สวัสดีครับผมทนายวีรยุทธครับ ก็วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของกรณีที่เราจะสู้คดีว่าเราไม่ผิดฐานบุกรุกในที่ดินของผู้อื่น เพราะเราเข้าไปอยู่ตอนแรกเจ้าของที่ดินยินยอมได้หรือไม่ ก็ต้องตอบว่าได้ครับ โดยมีคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 2991/2565 นะครับ ตัดสินไว้เมื่อปีพ.ศ. 2565 วินิจฉัยนะครับว่าคดีนี้จำเลยทั้ง3นะครับ ถูกฟ้องนะครับว่า ไปบุกรุกที่ดินของโจทก์ซึ่งเป็นเจ้าของคนใหม่นะครับ แต่ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า จำเลยทั้ง3เนี่ยนะครับอยู่บ้านโดย ก่อนที่โจทก์จะนะครับได้รับ การยกให้ที่ดินจากนางสอและนายนอหนูนะครับ ซึ่งนายสอและนาง นอหนูเนี่ยนะครับได้มีการยินยอมให้จำเลยทั้ง3อยู่ในที่ดินพิพาทก่อนที่โจทก์ซึ่งเป็นเจ้าของปัจจุบันจะรับการยกให้นะครับ แสดงว่าจำเลยทั้ง3นั้นอยู่โดยชอบในที่ดินพิพาทมาตั้งแต่แรกนะครับแม้ในคดีแพ่งศาลมีคำพิพากษาให้จำเลยทั้ง3ออกไปจากที่ดินพิพาท นะครับการกระทำของจำเลยทั้ง3ที่อยู่โดยชอบมาตั้งแต่ตอนแรกเพราะเจ้าของที่ดินคนเก่ายินยอม จึงไม่เป็นความผิดฐานบุกรุกนะครับ การที่จำเลยทั้ง3นะครับภายหลังเกิดเหตุเนี่ยนะครับนำรถแทรกเตอร์ไถที่ดินเพื่อปรับ พื้นที่นะครับให้อยู่ในสภาพโล่งนะครับโดยตัดหญ้าและวัชพืช ออกทั้งแปลงการกระทำดังกล่าวนั้นมิใช่เป็นความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์นะครับ กล่าวโดยสรุปนะครับในคดีความผิดฐานบุกรุกนะครับถ้าเรานะครับได้รับ อยู่โดยชอบจากเจ้าของที่ดินคนเก่านะฮะและเจ้าของที่ดินคนใหม่ได้มีการฟ้องหรือแจ้งความว่า เราอาจจะผิดฐานบุกรุกนะครับ ศาลฎีกานะครับวินิจฉัยนะครับว่าการที่เรานั้น นะได้รับความยินยอมจากเจ้าของที่ดินคนเก่านะครับถือว่าเราอยู่โดยชอบมาตั้งแต่แรกดังนั้นความผิดฐานบุกรุกนะดูวันที่เข้ามาวันแรกว่าเราได้รับความยินยอมจากเจ้าของหรือไม่นะครับแม้ภายหลังโจทก์นะครับซึ่งเป็นเจ้าของคนใหม่จะได้รับโอนที่ดินพิพาทจากการยกให้จากเจ้าของเดิมนะครับ ก็การกระทำของจำเลยทั้ง3เนี่ยก็ไม่เป็นความผิดฐานบุกรุกนะครับ แต่ถามต่อไปว่าจะต้องออกจากที่ดินไหมแน่นอนครับในคำพิพากษาศาลฎีกาดังกล่าวนะฮะพิพากษานะครับศาลต้นมีคำพิพากษาให้ขับไล่จึงต้องออกไปจากที่ดินนั่นเองปรึกษาปัญหาข้อกฎหมายกับทนายวีรยุทธฟรีเบื้องต้นหรือปรึกษาแบบมีค่าปรึกษาโทรศัพท์หรือส่งไลน์กันได้ครับสวัสดีครับ